มันมีกบ9ดาวครับ โอ้โห มันคุ้มยังไงล่ะทีนี้ ก็หลายๆคนก็คงจะรู้แหละว่ามันคุ้มตรงไหน มาในเธอ3ครั้งสุดท้าย โอ้โหธาตุไม้เวล120ตัวอะไรเนี่ย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto วันนี้ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้น แอป UgPhone เป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวัน ถึงแม้ว่าจะปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้ว ปิดหน้าจอโทรศัพท์ไปแล้ว ตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ได้ สำหรับใครที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้ หรือว่ากลัวแบตเสื่อมแอป UgPhone ตอบโจทย์มากๆ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ MVIP ซึ่งแพ็กเกจนี้จะราคาแพงกว่าแพ็กเกจปกติ 1 เท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงถึง 3 เท่ากันเลย แพ็ค MVIP แพงกว่านิดหน่อยแต่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าแน่นอน ใครที่สนใจดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เลย ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลย ร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า 7 ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่หน้าต่าง ID หนึ่งซึ่งผมบอกได้เลยว่าผมเนี่ยได้ทำการดอง ID นี้เป็นระยะเวลา 28 วันเอาง่ายๆเนี่ยผมดองเผื่อไว้ประมาณ 30 กว่าวันเลย ประมาณเดือนกว่าๆคือผมเนี่ยดองไว้เพื่อที่จะมารับของรางวัลนั่นเองบอกได้เลยว่าของรางวัลที่ผมได้รับเนี่ยคุ้มค่าแน่นอน และเหมาะกับ ID หลายๆ คนเลยที่อยากจะได้รับของรางวัลแบบเทพๆแต่ไม่อยากเสียตังค์ในการเติม คือรอบนี้เนี่ยผมได้ทำการทิ้งไว้ประมาณเดือนกว่าเลยคือทุก ID ของผมแทบจะไม่ได้เข้าเล่นเลย เรามาลุ้นกันเลยว่าของรางวัลที่ผมพูดถึงเนี่ยมันหมายถึงอะไรและก็จะได้รับของรางวัลอะไรกันบ้าง ตอนนี้เนี่ยเรามาที่หน้าโหลดเกมของ ID หนึ่งละกัน ซึ่งผมไม่บอกหรอกว่าเป็น ID ไหนเพราะขนาดเจ้าตัวเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าผมเข้า ID ไหนอะมาเรามาดูกันเลยว่าของรางวัลที่เราได้รับเนี่ยจะได้รับอะไรกันบ้างในเดือนนี้เอาละหลังจากที่เราทิ้งระยะเวลาไปประมาณเดือนเศษๆเนี่ยบอกได้เลยว่าแน่นอนแหละต้องมีแพ็ค comeback แน่นอน ซึ่งผมกล้าการันตีเลยว่า การที่ผมไม่เข้าเกม 28 วันนี้เนี่ยมันได้รับของรางวัลเยอะกว่าเท่าที่เราฟาร์มในเดือนเลย และผมก็ยังแนะนำอยู่สำหรับ ID หลายๆ คนที่ยังไม่เคยทำเทคนิคนี้ ซึ่งในวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแจกเทคนิคละกันอะตอน login เข้าเกมมาเนี่ยผมได้รับตั๋วกาชาอีก 15 ใบ และก็ได้รับเจ้าตัวของซามูไรมาอีกบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอน นี่ยังมีตั๋วกาชาแจกเพิ่มอีก แค่เข้าเกมเนี่ยผมการันตีได้เลยว่าตั๋วกาชาเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า 50 ใบแน่นอนอ่ะเข้าเกมมาแล้ว มีตู้เพิ่มโอกาสคู่เทพบวกกับเกียร์แบบนี้ก็พร้อมเกิดสิครับ ID นี้ ID ที่เราเข้ามาในวันนี้เนี่ยเป็น ID ของน่าจะเป็น ID ชากะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันโอ้โหนี่ไง ภารกิจที่ผมพูดถึงในวันนี้เนี่ยก็คือผู้เล่นกลับมาใหม่นั่นเอง ซึ่งกิจกรรมตรงนี้เนี่ยมันสามารถทำได้จำกัดเพียงแค่ 1 ครั้งต่อ ID ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยก็อย่าลืมไปทำกันได้ เพราะกิจกรรมตรงนี้เนี่ยได้รับของรางวัลเยอะมากๆ ก็เป็น Event 7 Day Festival นั่นเอง ซึ่งมันจะแจกของรางวัลทั้งหมดเป็นระยะเวลา 7 วัน และของรางวัลในแต่ละวันเนี่ยโอ้โหคือเยอะจริงๆนี่แค่วันที่ 2 นะผมได้แบบหีบจุติพวกนี้เลยอะนี่ตั๋วกาชาบาน แถมยังไม่พอเนี่ยรางวัลสุดท้ายเรายังได้รับอีก 200 ruby อีก ซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันคุ้มมากๆสำหรับ ID ของผมเนี่ยถามว่าเอาไปเทียบกับ ID ที่เล่นทุกวันมันคุ้มกว่ายังไงก็คือหลักๆเนี่ยเราจะได้ตั๋วกาชาที่เยอะมากๆ และที่สำคัญไปมากกว่านั้นเนี่ยมันจะมีลูกแก้วศักยภาพที่มันแจกให้แบบทีละ 50 เลยคือมันคุ้มจริงๆ และมีกบม่วงกบแดง และที่สำคัญไปมากกว่านั้นเนี่ยมันมีกบ9ดาวครับโอ้โหมันคุ้มยังไงล่ะทีนี้ก็หลายๆคนก็คงจะรู้แหละว่ามันคุ้มตรงไหน มันคุ้มตรงที่ว่ามันแจกกบ9ดาวนั่นเองสำหรับผู้เล่นเก่ากลับมาใหม่เนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนคุ้มจริงๆอ่ะผมเนี่ยได้ทำการทิ้ง ID ไว้น่าจะประมาณ 5-6 ID เลยที่ผมทำแบบนี้ เพราะว่าผมเนี่ยอยากจะได้กบ9ดาวฟรีเนื่องจากว่า ID ของผมเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมเล่นกิจกรรมแล้วก็ทำกิจกรรมเนี่ยมันไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้ว และที่สำคัญเนี่ยคือกบ9ดาวที่แจกฟรีเนี่ยช่วงหลังๆมาผมแทบไม่ได้ทำภารกิจเลยก็เลยพลาดไปเยอะมากๆผมก็เลยทำการทิ้ง ID ไว้เป็นระยะเวลา 1 เดือนแทน เพราะว่าถ้ามันทิ้งไปเนี่ยมันการันตีแน่นอนว่าเราจะได้รับกบ9ดาว 1 ตัวนั่นเอง เอาละเรามารับตั๋วกาชาเพิ่มกันหน่อยละกันนี่ถ้าเราทำภารกิจพวกนี้เสร็จเนี่ยเราก็จะได้รับอีก5ใบนั่นเอง ซึ่งผมบอกได้เลยว่ายังไงก็คุ้มแน่นอนอะและก็ที่สำคัญเนี่ยยังมีแพ็ค comeback มาให้เราด้วย แล้วก็มี ตาราง login comeback ด้วย ซึ่งบอกได้เลยว่ามันคุ้มจริงๆ นี่ไงผมเนี่ยทิ้งไปประมาณ 1 เดือนเนี่ยผมได้กบม่วงมาประมาณ 3-4 ตัวเลย และตั๋วกาชาเนี่ยอย่างที่บอกไปคือไม่ต่ำกว่า 50 ใบ แต่ที่แน่ๆน่ะถ้าผมทำจนครบผมน่าจะได้ประมาณ 100 กว่าใบเลย ยังไม่รวมกับที่เป็นอีเวนท์ที่แจกในเดือนนี้อีก โอ้โห บอกได้เลยว่าตั๋วกาชาเนี่ยบานแน่นอน ตอนนี้เนี่ยตั๋วกาชาทั้งหมดทั้งมวลเราน่าจะมีประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอตัวไปกดรับตั๋วกาชาจากลิงก์ที่ผมได้ทำการแปะไว้ที่ช่อง YouTube กันก่อนเลยละกัน เอาละตอนนี้ผมได้ทำการกดรับของรางวัลจากลิงก์ที่ผมแปะไว้มาเป็นที่เรียบร้อย เรามาดูกันเลยว่าผมได้ของรางวัลอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง ที่ผมไปกดรับมาเนี่ยก็จะเป็นตั๋วกาชา 20 ใบกับ ruby อีก 50 ruby นั่นเอง เดี๋ยวเรามากดรับของรางวัลทั้งหมดกันก่อนเลยละกัน เรามาดูกันเลยว่าตั๋วกาชาตอนนี้ของเราเนี่ยจะมีทั้งหมดกี่ใบกัน ผมบอกได้เลยว่ามีเยอะแน่นอนสำหรับ ID ของผมเนี่ย เรามาดูกันเลยว่าจะมีทั้งหมดกี่ใบ ตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมด 43 ใบแล้วโอ้โหนี่ขนาดเราเพิ่งเข้าเกมมานะเรามีตั้ง40 กว่าใบเลยผมบอกเลยว่าเกิดแน่นอนอะผมว่าผมเนี่ยน่าจะต้องไปฟาร์มตั๋วกาชามาให้มันมากกว่านี้เพราะว่าการที่เราอยากจะได้เรนเจอร์คู่เทพเนี่ยตั๋วกาชาเราต้องมีไม่ต่ำกว่า100ใบเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มด่านอื่นๆก่อนละกันเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่ผมเนี่ยเก็บสะสมตั๋วได้ประมาณนึงละกันเอาละตอนนี้ผมได้ทำการไปเล่น stage พิเศษแล้วก็ stage หลักมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามากดรับภารกิจกันก่อนเลยละกันอันดับแรกเนี่ยภารกิจที่ผมจะกดรับก็คือเคลียร์ stage หลัก10 ครั้งได้มา5ตั๋วแล้วก็ได้เคลียร์ special พิเศษเนี่ยได้รับมาอีก10ตั๋วบอกเลยว่าถ้าผมทำภารกิจตรงนี้ครบเนี่ยได้อีก30ตั๋วถือว่าคุ้มมากๆและที่สำคัญเนี่ยในตาราง login มันยังจะมีตั๋วกาชาให้ผมอีกโอ้โหคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับสำหรับภารกิจหรือว่ากิจกรรมผู้เล่นกลับมาใหม่แบบนี้เนี่ยมันสามารถทำได้จำกัดแค่1ครั้งต่อ1 ID เท่านั้นมันสามารถทำได้อีกไหมปั๊มกบ9ดาวรัวๆเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่ามันไม่สามารถทำได้ครับมันสามารถทำได้เพียงแค่1ครั้งต่อ1 ID เท่านั้นใครที่เคยทำไปแล้วก็ไม่สามารถรับได้อีกแล้วก็คือเอาง่ายๆคือมันจำกัดนั่นเองใครที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยผมก็แนะนำว่าไปทำซะเพราะว่าตรงนี้มันคุ้มมากๆแต่สำหรับใครที่ทำไปแล้วไม่มี 7 Day Festival ขึ้นมาเนี่ยก็แสดงว่าได้รับไปแล้วแต่มันก็ยังมีแพ็ค comeback รองรับอยู่เพราะว่า comeback เนี่ยมันแจกตลอดเลยคือมีตลอดการเลยใครที่เป็นสายแบบดอง ID ยาวๆเนี่ยผมแนะนำว่าตรงนี้เนี่ยไม่ควรพลาดเพราะมันสามารถได้รับกบ Hyper เลี้ยวนาดและก็กบ Ultra เลี้ยวนาดเนี่ยจำนวนมหาศาลมากๆและที่สำคัญไปมากกว่านั้นเนี่ยมันจะได้ลูกแก้วศักยภาพด้วยนั่นเองสำหรับสาย ID ป้ายเหลืองป้ายแดงป้ายม่วงแบบนี้เนี่ยไม่สามารถฟาร์มลูกแก้วได้อยู่แล้วก็แนะนำทำแบบนี้ดีกว่ามันจะคุ้มมากๆนั่นเองอ่ะก็ประมาณนี้กันเอาเป็นว่าหลังจากนี้เราจะไปเปิดตู้กาชากันแบบยาวๆแล้วหลังจากที่เราได้ทำการฟาร์มมาอย่างยาวนานเนี่ยตั๋วกาชาเรามีทั้งหมดเพียงแค่58ใบเท่านั้นแต่ว่า58ใบเนี่ยผมการันตีได้เลยว่ามันได้แน่นอนแหละสำหรับคู่เทพมาดูกันเลยว่า5ตัวแรกจะได้หรือเปล่าสำหรับ ID นี้ มาลุ้นกันเลยละกันขอให้ได้ขอให้โดนเถอะหลังจากที่ไม่ได้เล่นมา28วันผมบอกเลยว่าผมคันไม้คันมือมากๆใน28วันนี้เนี่ยผมแทบจะไม่ได้ login เลยคือผมเสียดายจริงๆ Ruby PVP ก็ไม่ได้ตีเฮ้ยยังไม่มาคนดูผมว่ามันต้องได้เฮ้ยแชมเปญนี่ว่าโอ้โหผมตกใจหมดเลยมาหน่อยโอ้โหยังเป็น7ดาวอยู่ท่านยามไหม มาหน่อยเถอะโอ้โห7ดาวยังมาแบบไม่พักเลยพักหายใจหน่อยก็ได้7ดาวเนี่ยขอ8ดาวโอ้โหชมพูผ้าคลุมชมพูใช่ไหมนี่ไง ตรงเป๊ะเลยมาหน่อยโอ้โห7ดาวยังไม่พักเลย20ตัวสุดท้ายไม่มีให้เปิดอีกแล้วเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยผมน่าจะต้องไปฟาร์มยาวๆแล้วแหละเพราะตั๋วกาชาที่ผมสามารถหาได้อีกเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาประมาณนึงเลยโอ้โหยังไม่มาเลยครับ มาในเธอ3ครั้งสุดท้ายโอ้โหธาตุไม้เวล120ตัวอะไรเนี่ย โอ้โห ได้เป็นน้องโคเบนิมาไม่เป็นไรครับได้น้องโคเบนิมาเราก็ได้รีวิวอีกหนึ่งตัวนั่นเองถือว่าคุ้มมากๆสำหรับ ID นี้คือเราไม่ได้ล็อกอินเข้าเกมมา28วันได้โคเบนิแบบนี้ก็ดีใจแล้วแหละแต่อย่าเพิ่งถอดใจไปเพราะว่าเรายังเหลือตัวกาชาอีก10ใบมันยังมีโอกาสที่ผมเนี่ยจะได้น้องพาวเวอร์มาอยู่ในการครอบครองอยู่มาหน่อยเถอะน้องพาวเวอร์มาให้ ID นี้ชื่นใจหน่อยมาน้องพาวเวอร์มาหน่อยไหมเอาโหธาตุไม้อีกแล้วแต่เป็นเลี้ยวหน้าต่อไม้5ตัวสุดท้ายขอคมคมโอ้โหคมไหมล่ะได้เป็นบาวพเนจรมาแต่ว่าเรายังมี เลี้ยวหนัดตรงนี้อยู่ก็คือคะแนน M นั่นเองมาคะแนนไม่จะได้เรนเจอร์ตัวเทพๆกับเขาหรือเปล่ามาลุ้นกันเลยและการรอบนี้คะแนนไม่จะแจ้งเกิดไหมมาหน่อยโอ้โหก็ยังเป็นตัว7ดาวก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบคลิปแบบนี้แล้วก็อยากจะให้ผมทำอีกเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ละกันเพราะว่าสูตรในการเล่นเกม Ranger เนี่ยมันยังมีอีกเยอะเลยใครที่ชอบแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ละกันก็ประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS นะผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า7ปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่อยากจะจัดแพ็กเกจไหนหรือว่าอยากจะจัดแพ็ค comeback ก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลยบอกได้เลยว่าราคาประหยัดมากๆและที่สำคัญเนี่ยทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในแอป UgPhone หรือแอป LD Cloud ใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป2แอปนี้อยู่เนี่ยอยากจะได้แพ็กเกจรายวันหรือว่าแพ็กเกจรายเดือนในราคาประหยัดมากๆก็อย่าลืมไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้กันเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์ม ID นี้ก่อนละกันเพราะว่าบอกได้เลยว่าฟาร์มกันยาวๆแน่นอนและมีหลายๆ ID ด้วย และมีอีกหลายๆ ID ด้วยที่ผมต้องเข้าไปฟาร์มก็ประมาณนี้กันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ